มีใครเคยได้ยินชื่องาน Art Lane กันบ้างไหมคะ ถ้าใครไม่เคยได้ยิน เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามันคืองานอะไร Art Lane เป็นงานที่จะมีการจัดการแสดงหรือโชว์งานฝีมือของเหล่าพี่น้องนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น รวมถึงนักวาดศิลปินที่พร้อมจะมาเปิดบูธเพื่อขายงาน และแสดงผลงานให้ผู้คนได้เห็นถึงสีสันอันงดงามของศิลปะนั่นเอง ในงานก็จะมีทั้งงานเย็บปักถักร้อย งานฝีมือ งานผ้าใบ สีโปสเตอร์ สีน้ำ วาดเส้น งานปั้น งานประดิษฐ์ งานภาพถ่าย และอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว งาน Art Lane หรือถนนศิลปะจะถูกจัดขึ้นที่สะพานขาว อยู่ด้านหลังของคณะศิลปกรรมศาสตร์พอดีเลยค่ะ นับได้ว่าเป็นจุดทำเลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ด้วยสภาพอากาศที่ค่อนข้างเย็น เพราะเป็นถนนทางยาว และมีต้นไม้อยู่ตามข้างทาง ยิ่งทำให้บรรยากาศน่าเดินเข้าไปอีก กิจกรรมที่เห็นในแต่ละบูธก็จะมีแตกต่างกัน รวมทั้งยังเปิดให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะชิ้นนั้นด้วย และในงานใหญ่แบบนี้เองก็จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ ศิลปะด้านดนตรี โดยจะมีการเชิญศิลปินนักร้อง และวงดนตรีได้มาเข้าร่วมแสดงบทเพลง แถมยังมีการเปิดหมวกระหว่างทางชมศิลปะตามถนนอีกด้วยนะ มีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลย แม้ว่าชื่อจะเป็นศิลปะ แต่เราก็ยังมีส่วนของของกินด้วยนะ นับได้ว่าเป็นเหมือนหอศิลป์แต่อยู่ในรูปแบบของนิทรรศการท่ามกลางธรรมชาติเลยทีเดียว ถึงได้ชื่อว่า Art Lane ไงล่ะ เป็นงานที่ถ้าใครเป็นสายชอบชมงานตามนิทรรศการศิลป์หรือหอศิลป์แล้วก็ต้องไม่พลาดงานนี้เลยนะคะ อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนเดินชมกันเยอะๆนะ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ